ฉานไม่สมควร ติรฉานปฏิบัติอย่าทำติรฉานคาถาพูดไม่ดีอย่าทำสี่ชาคริยาคริยานุโยค การประกอบความเพียรของผู้ตื่นอยู่ หมายความว่าเราจะมีความเพียรคือทรงสติสัมปชัญญะอยู่ตลอดเวลา เรารู้ตัวเยอะว่าเวลานี้เราเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เราจะไม่ทำอะไรให้มันเกินพอดีพอควร เราจะทำแต่เฉพาะในขอบเขตของพระธรรมวินัยเท่านั้น อย่าลืม จงมีสติว่าก่อนที่เราจะพูดก่อนที่เราจะทำ จงใช้สติสัมปชัญญะว่านี่มันควรไหมถูกตามพระธรรมวินัยไหม ถูกตามระเบียบแบบแผนของกฎข้อบังคับไหม ถ้ามันไม่ถูกจงอย่าทำ คำว่าเป็นผู้ตื่นอยู่ก็หมายถึงว่าเป็นบุคคลผู้ไม่เผลอ ในการเผลอนี่มันความจริงมันยิ่งกว่าหลับหลับถูกตัวมีความรู้สึกได้ยินเสียงมีความรู้สึก แต่คนขาดสติสัมปชัญญะนี่สอนเท่าไรไม่มีความรู้สึก ดื้อด้านยิ่งกว่าสัตว์เดรัจฉานที่สำหรับเลี้ยงไว้ สัตว์เลี้ยงเนี่ยเขายังสอนกันได้แต่คนดื้อมันสอนอะไรไม่ได้ นี่บุคคลประเภทนี้เป็นคนไร้สติสัมปชัญญะ เรื่องไม่ดีอย่าให้มีขึ้น เรื่องที่ควรไม่ควรถ้าดีไม่ดีอย่าตัดสินใจเอง มาบอกผู้หลักผู้ใหญ่ผู้ปกครองตามลำดับชั้นมีอยู่ แต่จงเอาเอาพระธรรมวินัยขององค์สมเด็จพระบรมครูเป็นหลักนี่พูดให้กันฟังทุกวันนะ อย่าดื้ออย่าด้าน อย่าทำตนเป็นสัตว์จงทำตนเป็นมนุษย์ ทำใจให้มันดีสักอย่างเดียวมันก็หมดเรื่องให้ความเพียรในที่นี้ก็เพียรที่รักษากำลังใจให้มีสติสัมปชัญญะ ไม่ใช่ว่าบอกแม้เผลอไปหน่อยเดียว พอทำความชั่วขึ้นมาพอมีโทษใครเขาว่าแล้วก็เผลอไปหน่อยหนึ่ง อย่าเผลอดิเขาบอกแล้วบอกจงอย่าเป็นผู้ไม่เผลอ เผลอได้เล่นอยู่ในเขตของพุทธพระพุทธศาสนาไม่มีการเผลอเผลอก็มีโทษไม่เผลอก็มีโทษถ้ามีเจตนาทำก็มีโทษ ไม่มีเจตนาทำก็มีโทษ ถ้ายอมให้เผลออยู่เสมอแล้วก็มันก็เผลอก็ตลอดกาล ถ้าเราทนเผลอไม่ไหวออกไปข้างนอกเขตของพระพุทธศาสนา อย่าบูชาความชั่ว นี่ข้อที่ห้าศรัทธาความเชื่อนี่เราเชื่อในความดีของพระพุทธเจ้าโดยสายปัญญาพิจารณา เราพิจารณาแล้วใช่ไหมนี่เข้ามาอยู่ในเขตขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้ว เราเชื่อแล้วว่าพระพุทธเจ้ามีดี เราจะดีตามพระองค์ เวลาเข้ามาอยู่ถ้าเราไม่ปฏิบัติตามก็แสดงว่าเราไม่เชื่อ ถ้าเราเผลอบ่อยๆก็แสดงว่าเราไม่ดีนี่เสียงบังเอิญมีเสียงเพลงปรากฏเข้ามารบกวนก็โปรดทราบ ว่าใกล้ๆเขามีงานกัน ถ้านิยมการเปิดขยายเสียงก็เป็นเรื่องของเขาเรื่องของเราก็เรื่องของเราเรื่องของเขาก็เรื่องของเขา ใกล้ๆมากๆไม่ใช่ที่ไหนถ้าไกลมากก็ไม่ได้ยินเสียง ข้อที่ห้าหิริความละอายแก่ใจคือเราอายแก่ความชั่วที่มันจะเกิดกับเรา เอาใจเข้าไปอายความชั่วถ้าใจมันอายและความชั่วมันทำไม่ได้ ถ้าเราไม่อายกับใจก็แสดงว่าเราเป็นคนใจด้าน คนที่ทำความชั่วได้ชอบออกตัวว่าเผลอนี่คือคนใจด้าน เป็นคนที่ไม่น่าเมตตาปราณี เพราะหลักการขององค์พระองค์สมเด็จพระจินสีท่านบอกแล้วนี่หิริจนละอายแก่ใจอายชั่วอายไว้เป็นปกติตั้งแต่ลืมตามากว่าจะหลับตาลงไปอายความชั่วตลอดเวลา ถ้าปากจะพูดชั่วจะนินทาว่าร้ายใครจะด่าใครจะสาปแช่งใครจะยุยงตะแคงแสกใคร ให้ใจของเรามันรู้ว่านี่มันสิ่งควรอายมันเป็นความชั่ว อย่าไปจะตรงตัวไปแงะหาเรื่องชั่วขึ้นมามันก่อเป็นเหตุ นี่เราอยู่ในเขตพระองค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์โปรดทราบว่าไม่ต้องการบูชาความชั่วของใคร และจงคิดไว้ด้วยว่าไอ้ความชั่วนี่ไม่บูชาและก็ไม่เกรงจะอดเพราะความชั่วคนชั่วจะไม่ให้กินด้วย กินของของคนชั่วเข้าไปก็ทำให้กายชั่วไอ้กายมันเกาะกับใจใจมันจะชั่ว โปรดทราบว่าของของคนชั่วไม่อยากกิน คนที่ไม่มีความละอายกับใจนี่ถ้าของมาให้ไม่อยากกิน ถ้าเกรงว่ามันจะชั่วไปด้วย ประเดี๋ยวก็จะหาว่าฉันเป็นผู้มีบุญคุณกินของฉันไปแล้วต้องทำตามฉันอันนี้ไม่อยากกินบอกด้วย ข้อเจ็ดโอตตัปปะเกรงกลัวแต่ความผิด นี่เป็นจริยาที่เราจะต้องประพฤติพระพุทธเจ้าให้ปฏิบัติตามนี้นี่เป็นจริยาเบื้องต้น เกิดโอตตัปปะเกรงกลัวแต่ความตอบความผิดเหมือนเชื่อว่าความผิดจากพระธรรมวินัยต้องกลัวทั้งหมด แต่ว่าอย่ากลัวส่งเดชและคนที่ไม่เคารพในพระธรรมวินัยเรากลับกลัวเสียด้วยอันนี้ใช้ไม่ได้ ไม่ใช่สาวกขององค์สมเด็จพระจอมไกร ถ้าเขาไม่ปฏิบัติตามพระธรรมวินัยเราไม่ต้องกลัว จะเป็นใครก็ช่างเถอะไม่สำคัญเราดูกันแค่ความดีกับความชั่วเท่านั้น ถ้าเขาชั่วเรามัวเกรงกลัวเราก็ต้องชั่วไปด้วยกลัวเขาทำไมล่ะ เขาเลี้ยงเราหรือ เราพอใจในความชั่วหรือไม่จำเป็นต้องกลัว ทรงตัวเขาไว้รักษาความดียันตาย เรามีความดีใครเขาจะปล่อยอดตายเราก็ควรจะดีใจที่เราตายเร็วที่รับจะได้รับผลของความดีในโอกาสหน้า เพราะว่าเกิดมาแล้วมันต้องตายอย่าไปติดในอาหารอย่าไม่ติดในมิตร อย่าไปติดในลาภยศและสรรเสริญที่เขาจะยัดเยียดให้ แต่เขาให้แล้วเขาจะสร้างความชั่วให้เราให้เราปฏิบัติตามความชั่วอย่า อย่าทำตามนั้น ดูตัวอย่าง ท่านครูบาศรีวิชัย ท่านทำความดีแต่นักชั่วทั้งหลายกลั่นแกล้งโดยประการทั้งปวงท่านก็ไม่เกรงกลัวอะไร ถึงแม้เขาจะขับจะไล่ยังไงก็ท่านท่านก็ไม่ได้เกรง เพราะท่านถือตนว่าเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นี่ถ้าเราปฏิบัติดีที่ชาวบ้านเขาให้เราแล้วเขาสร้างสถานที่ให้เราอยู่นอกเขตของ ของใครใครทั้งหมดที่เจ้าของเขามีสิทธิเราก็ให้เราอยู่เราอยู่ได้ แต่ถ้าว่าเราต้องปฏิบัติดีตามพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระจอมไตร ถ้าเราปฏิบัติชั่วเมื่อไรไม่อายความชั่วไม่เกรงกลัวความชั่วเขาไล่เมื่อไรก็ไล่ได้ ความจริงถ้าเราชั่วก็ไม่ควรจะรอให้เขาไล่ไปเสียเองดีกว่า อย่าให้มีขึ้นมาอีกวงการภายในความเร่าร้อนใดๆอย่าให้มีขึ้นมาอีก ทั้งพระทั้งฆราวาสจะไม่เห็นแก่หน้าบุคคล จะถือพระธรรมวินัยเป็นสำคัญ ความเลวไม่ต้องการนะอย่าลืม ข้อแปดพระหุสัจจะเป็นผู้ได้รับฟังมาก คือตั้งใจสดับตรับฟังสำนักของเรานี่ฟังกันทั้งตอนเย็นฟังทั้งตอนค่ำฟังทั้งเช้ามืดฟังทั้งกลางวัน วันหนึ่งไม่มีเวลาฟังสี่เวลา ตอนเย็นก็ฟังข้อวัดปฏิบัติตามระเบียบ หัวค่ำสองทุ่มเราก็ฟังคำสมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐาน เช้ามืดเราก็ฟังวิปัสสนาญาณ เวลากลางวันเราก็ฟังพระสูตรบ้างข้อวัดปฏิบัติในพระกรรมฐานบ้างเป็นข้อเป็นการศึกษาไปในตัว กลางวันถือว่าเป็นการศึกษาเช้ามืดถือว่าเป็นแนวทางแห่งการปฏิบัติเอาจิตเป็นเครื่องคิด เพื่อความเป็นพระโสดาสกิทาคานาคาอรหันต์ นี่เวลาตอนเย็นเป็นระเบียบเวลาหัวค่ำฝึกพระกรรมฐานฝึกอารมณ์จิต นี่เวลาฟังของเรามีมากถ้าฟังแล้วไม่รู้เรื่องแล้วก็น่าอายไอ้ตัวที่มันวิ่งสี่ขาอยู่บริเวณวัด นี่เราต้องตั้งใจศึกษาไม่ใช่ว่าพอได้ยินเสียงธรรมวินัยแล้วก็เดินหนีไป จำได้แล้วหรือยัง เอารีบพูดเวลามันจะหมด ข้อที่ห้าวิริยะความเพียร เพียรนี้ไม่มีเพียรอะไรเพียรละความชั่วประพฤติความดีง่ายๆดีก็ ละความชั่วก็คือไม่ละเมิดศีลไม่ละเมิดวินัย คนปากร้ายในบริเวณนี้ระวังนะรู้ตัวอยู่แล้วว่าใครเป็นคนปากร้าย คนปากเสียคนที่มีอารมณ์ไม่ดีคอยก่อกวนความไม่สงบสุขก็ยังมีอยู่นะระวังระมัดระวัง ทั้งพระทั้งเณรทั้งอุบาสกอุบาสิกาอย่าลืมว่าที่นี่ไม่ต้องการคนชั่ว ถ้ามันชั่วทางกายทางวาจาและใจเพียรละมันเสียปฏิบัติแต่ความดี ข้อดีสิบสติระลึกได้ คือว่าไม่มีอะไรที่เราจะลืมนึกไว้เสมอว่าเราศึกษาอะไรมาบ้างครูสอนอะไรมาบ้างแนะนำการปฏิบัติอะไรมาบ้าง ตำรับตำรามีที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้อะไรบ้างนึกได้เสมอ อย่าใช้คำว่าลืม อย่าใช้คำว่าเผลอระวังท่านที่มีอายุ ถ้าใช้อย่างนั้นจะถือว่าท่านแกล้งทำความชั่วโดยจงใจ อายุน้อยอายุมากไม่สำคัญที่บวชเข้ามามีอายุเท่านั้นผู้หญิงผู้ชายไม่สำคัญ อยู่ในเขตนี้ถือว่าเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งนั้น จะมาถือว่าฉันเพิ่งมาอยู่หนึ่งวันก็ไม่ได้ อยู่หนึ่งนาทีก็ไม่ได้ต้องถือว่าถ้าประกาศตนมาอยู่ต้องปฏิบัติตามระเบียบแบบแผนทั้งหมดที่จะพูดต่อไปด้วย ไม่ใช่เท่านี้ ข้อที่สิบเอ็ดปัญญาความรอบรู้ นี่สิ ปัญญานี่มันมีด้วยกันทุกคน ถ้ารู้ไม่รอบก็หนังสือเขาก็มีรู้รอบเวลาฟังวันหนึ่งสี่ครั้ง ตำรับตำรามีให้อ่านต้องรู้รอบจะมาบอกว่ารู้ไม่รอบไม่ได้ ต้องรู้ทุกอย่างว่าอะไรมันดีอะไรมันชั่ว ความชั่วรู้เพื่อการละตัดไป วันวันหนึ่งแสวงหาความชั่วของตัวให้ได้ไม่ใช่แกล้งทำชั่วนึกไว้ว่าอารมณ์ใจไม่คิดอดีอะไรไม่ดีบ้างไหม นั่งนึกเวลาจะนอนก็นึกเออตั้งแต่ตอนเช้าที่เราตื่นมาถึงเวลาที่เราจะนอนนี่ ใช้ปัญญาพิจารณาใช้สติระลึกนึกขึ้นมา ว่าเราพูดอะไรไม่ดีไปบ้างทำอะไรไม่ดีไปบ้างคิดอะไรไม่ดีไปบ้างมีไหม ถ้ามีแล้วก็ใช้ความเพียรตัดมันซะเลิกมันซะ อย่ารักษาความชั่วเขาไว้ใครเขาบอกว่าเราชั่วเราไม่ชอบ แต่ว่าเราพูดชั่วเราปฏิบัติชั่วเราคิดชั่วจะให้ใครเขามานั่งสรรเสริญล่ะ พระเณรทั้งหมดก็ว่าเหมือนกันทำทุกอย่างแต่สิ่งที่ดีที่ควร อย่าใช้อำนาจเกินพอดี ไม่มีใครก็มอบอำนาจเด็ดขาดให้นอกจากพระธรรมวินัย และจะตักเตือนอะไรกันในระหว่างเพื่อนก็ควรจะตักเตือนกันด้วยดีด้วยความปรารถนาดีแล้วก็จะตักจะเตือนกันก็บอกกันให้รู้ว่าสิ่งนั้นมันไม่ดีสิ่งนี้มันไม่ควร แต่ว่าคนทุกคนก็ดีพระเณรทุกองค์ก็ดีไม่ควรจะต้องรับคำเตือนอีกเพราะฟังกันอยู่แล้วทุกวัน ถ้าท่านยังเผลอให้ชาวบ้านเขาเตือนจงทราบว่ามันเลวเกินพอดี ไม่ควรแก่การสักการะบูชาของชาวบ้านและของพระด้วยกัน นี่ปัญญาความรอบรู้ในใช้ อัตนาโจทยตานัง จงกล่าวโทษโจทย์ความผิดของตัวเองไว้เสมอทำอะไรก็ตามจงอย่าคิดว่าดี ระวังความเลวจะให้มันโผล่เมื่อความเลวมันไม่โผล่ขึ้นมาความดีมันก็มาเอง ดูทั้งระเบียบดูทั้งวินัยดูทั้งธรรมะดูทั้งข้อวัดปฏิบัติในด้านสมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐาน รักษากำลังใจให้มันครบถ้วนตามนั้นมันไม่มีความชั่วจะเกิดขึ้น นี่เป็นตัวปัญญา ข้อที่สองสร้างปฐมฌานฌานที่หนึ่งให้เกิดขึ้น นี่จรณะนะเป็นระเบียบที่จะต้องปฏิบัติ ทั้งหมดนี่ จะมาลดอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้ เพราะว่าพระพุทธเจ้าปฏิบัติสั่งสอนให้ทำตามนี้ต้องทำไม่ใช่ว่าประเพณีนี้เป็นประเพณีหรือระเบียบที่พระพุทธเจ้าปฏิบัติเอง เฉพาะพระองค์นี่เราเป็นสาวกคือเรียกว่าอนุพุทธะ เราเป็นผู้ปฏิบัติตามเรารู้ตามเมื่อท่านปฏิบัติมายังไงเราต้องปฏิบัติอย่างนั้น ดูก่อนข้อสิบห้าท่านบอกว่าปฐมฌานทำฌานที่หนึ่งให้เกิดขึ้นมันยากไหมหรือฌานที่หนึ่งนะ ข้อที่สิบสามทุติยฌานทำทำฌานที่สองให้เกิดขึ้น ข้อที่สิบสี่ตติยฌานทำฌานที่สามให้เกิดขึ้น ข้อที่สิบห้าจตุตฌานทำฌานที่สี่ให้เกิดขึ้น นี่ถ้าเราดูในจรณะสิบห้าแล้วไม่ใช่ลีลาของพระพุทธเจ้าโดยเฉพาะ นี่มันเป็นกิริยาเบื้องต้นของบรรดาพระหรือบรรดาท่านพุทธศาสนิกชน ที่เข้ามาในเขตพระพุทธศาสนาพระพุทธเจ้ากล่าวว่าควรปฏิบัติแบบนี้ นี่มันยังเป็นจริยาของท่านผู้ได้ฌานโลกีอยู่ในบรรดาท่านพุทธบริษัท เป็นปัญญาเรียกว่าเป็นจริยาคือความประพฤติหยาบๆเบื้องต้นเท่านั้น นี่เสียงมันแห้งต้องขออภัยด้วย วันนี้ความจริงป่วยไข้ไม่สบายแต่ถ้าว่าเพราะด้วยอำนาจเพื่อพระธรรมวินัยแล้ว เราก็ยอมตายเพื่อพระธรรมวินัย ที่บันทึกวันนี้มันเป็นวันที่เท่าไหร่สิบเอ็ด กันยายนพศสองพันห้าร้อยสิบแปด จำไม่ด้วย นี่รองมาจากบทก่อนบทก่อนมันเป็นวันพศสองพันห้าร้อยสิบแปดแต่วันที่เท่าไหร่วันที่สิบกันยายน เสียงนี้มันอาจจะอยู่นานแต่เสียงไม่เครือท่านเวลานี้เป็นอะไร ร่างกายไม่ดีทุกขเวทนามันเบียดหนัก และก็ยังมีอาการทางภายนอกเข้ามาเบียดเบียนใจ แต่ก็ไม่เป็นไรบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ถ้าท่านเป็นข้าพเจ้าและเป็นอาตมาท่านก็คงจะบ้าตายไปแล้ว แต่ก็ว่าไม่ได้หากว่าท่านนั้นหลายดีกว่าอาตมาก็คงไม่บ้าเหมือนกัน เวลานี้ภัยต่างๆล้อมรอบกันมารอบตัว แต่ว่าเราจะ ไปสนใจอะไรกับภัยเหล่านั้น ในเมื่อเราเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระทรงทันบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า โปรดทราบไว้ด้วยว่าจรณะสิบห้านี้เป็นจรณะคือความประพฤติขั้นต้นจรณะแปลว่าความประพฤติ การปฏิบัติตัวขั้นต้นที่เข้ามาอยู่ในเขตของพระพุทธศาสนา เขตเองเขาจะปฏิบัติกันหรือไม่ปฏิบัติเป็นเรื่องของท่านแต่ละเขต แต่เขตของเราถ้าไม่ปฏิบัติตามนี้ให้อภัยไม่ได้เลย เพราะว่าเวลานี้ศาสนาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายังครบถ้วนบริบูรณ์ จงอย่าทำกายทำใจคิดว่าศาสนาขององค์สมเด็จพระจอมไตรหมดไปแล้ว เมื่อหมดศาสนาขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วก็เหลือแต่ศาสนาของเทวทัต แต่ยังบรรดาท่านพุทธบริษัท พระพุทธศาสนายังอยู่ครบถ้วนบริบูรณ์ไม่ต้องวิตกกังวล ฉะนั้นขอบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนทุกท่าน จงอย่าทิ้งจรณะสิบห้า จงอย่าลืมว่าสำนักของเราถ้าท่านหลายปฏิบัติในจรณะสิบห้าประการได้ครบถ้วนเรายังไม่สรรเสริญท่านว่าเป็นคนดี <coughs> จำไว้ ยังไม่ถือว่าท่านจบหลักสูตรในสำนักของเรา และทางสำนักก็ยังจะไม่สรรเสริญว่าท่านเป็นคนดี เป็นแต่เพียงจะเห็นว่าท่านเป็นผู้สมควรพอจะอยู่ที่นี่ได้เท่านั้น ด้วยความดีในสำนักของเรานั้นยังมีมากไปกว่านี้ ต่อไปท่านจะมองเห็น ว่าเรามีอะไรกันบ้าง ตอนหัวค่ำเราสอนอะไร ตอนเช้ามืดเราสอนอะไร ตอนกลางวันเราสอนอะไร ตอนเย็นเราสอนอะไร โน่นจุดหมายปลายทางของเราก็เวลาเช้ามืด ถ้าว่าปฏิบัติได้ครบถ้วนบริบูรณ์ตามนั้นแล้วก็เรียกว่าท่านเป็นคนดีแน่ ถ้าปฏิบัติได้ในสี่เขต ถ้ายังขาดเขตใดเขตหนึ่งเป็นเขตสุดท้ายยังไม่ยกย่องท่านว่าเป็นคนดี ก็จะถือได้เพียงว่าเป็นผู้สมควรแก่การสักการะ ยังไม่ยกยอดให้ว่าเป็นผู้ดีที่สุด หากว่าท่านจะทำตนให้ดีที่สุดในเขตนี้ก็คือ สามีจิปฏิปันโน ถ้าถึงเมื่อไรยกย่องสรรเสริญท่านมานั้นความจริงในตอนนั้นท่านก็ไม่ต้องการการยกย่องสรรเสริญแล้ว อารมณ์ใจท่านก็ปิดจากโลกธรรมทั้งแปดประการ จัดว่าเต็มความประสงค์ขององค์สมเด็จพระพิชิตมารบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า นี่เสียงก็แห้งพูดก็ไวเพราะข้อวัดปฏิบัติมีถึงสิบห้าข้อ อารัมภบทก็มากไปแต่ต้องเร่งรัดในการพูดหน่อย ถ้าฟังไม่ค่อยจะทันแล้วก็ขอท่านทั้งหลาย ให้อภัยด้วยแต่ก็ไม่เป็นไร เราก็จะพูดเวียนรอบกันไปทุกๆวันขึ้นต้นไปถึงลงท้ายแล้วกลับขึ้นมาฟังกันใหม่ นี่เรียกว่าปาฏิโมกข์ของเรามีทุกวัน มีทั้งพระธรรมมีทั้งวินัย จึงกล่าวว่าเขตนี้เป็นเขตขององค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า เราไม่ถือพวกเราไม่ถือคณะเราไม่ถือพรรคแต่ถ้าว่าเราถือพระธรรมวินัยเป็นสำคัญ อาบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านสัญญาณบอกไปหมดเวลาปรากฏแล้ว ต่อจากนี้ไปก็ขอยุติไว้แต่เพียงนี้สำหรับเย็นวันนี้เย็นพรุ่งนี้ฟังต่อกันใหม่ถึงระเบียบภายในของวัด ขอบรรดาท่านพุทธบริษัทและเพื่อนสาธรรมิกะทุกท่านจงมีแต่ความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผล จงเป็นบุคคลผู้เข้าถึงความดีตามที่พระพุทธเจ้าทรงประสงค์ทุกท่านสวัสดี